ผมนี่ ทำไมต้องใช้คำว่าจับมือใครก็ตามที่ ที่ช่วยกันสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองวันนี้ วันนี้เราต้อง คนไทยต้องสมัครสมานสามัคคีอันนี้เป็นหลักก่อนนะครับ เราเรามีเรื่องกับเพื่อนบ้านอยู่ นะไอ้เรื่องการเมือง ปล่อยไปตามกลไกของมันนะครับนะครับมัน หลังส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> มันต้องหลังการเลือกตั้งก่อนใครไปพูดอะไรก่อน ก็ จะต้อง เดี๋ยวก็จะเจอสถานการณ์ อะไรอ่ะพอพอไปทำไม่ได้ก็กลายเป็นว่าต้องไปกลืนน้ำลายต้องไปนู่นไปนี่วุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้น เรื่องอะไรที่มัน มัน อยู่นอกเหนือการ ควบคุมก็ ผมผมไม่มีความเห็นดีกว่า
คุณคุณเท้งมาพูดออกตัวแบบอาจจะไม่อยากจับมือกับภูมิใจไทยถ้าเกิดได้คะแนน
อืมก็ ก็ <laughs> ก็ผมก็ ผมก็เป็นนายกได้ก็เพราะเสียงของท่านเสียงหนึ่งนะ
ตัวของคุณเท้งใช้คำว่าถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับด้วยนโยบายที่มีอยู่อาจจะร่วมงานกันไม่ได้
ก็ ก็เอาไว้ สำหรับภูมิใจไทยเราวันนี้ เรา พยายามทำให้ พี่น้องประชาชนได้ ให้ความเชื่อใจความมั่นใจ แล้วก็เดินเข้าสู่สนามเลือกตั้งด้วยความพร้อม ด้วยนโยบายที่เป็นประโยชน์ ต่อประเทศต่อประชาชน